เมื่อมีแฟนคลับคอมเมนต์มาว่ากล้าเอาปูอลาสก้าไปกินในห้องน้องชายตอนหลับหรือเปล่าอาหมวยไม่รอช้ารับคำท้าทันทีส่วนปูอลาสก้าก็ไม่ต้องออกไปหาไหนไกลของดีๆอยู่ในร้านพ่อแม่เธอนี่ไงลงไปข้างล่างถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดหยิบปูอลาสก้าตัวเบ้อเริ่มออกมาจากตู้แช่จากนั้นนำไปนึ่งในห้องครัวพอสุกแล้วก็ราดซอสหม่าล่าเผ็ดลิ้นชาลงไปแบบช่ำๆก่อนจะบุกเข้าห้องน้องชายที่กำลังหลับสนิทเหมือนโดนสาปเธออยากลองเช็คระบบประสาทของน้องชายซะหน่อยว่าหลับจริงหรือมั่วเธอเปิดเพลงเต้นเสียงดังลั่นห้องน้องชายก็ยังไม่ตื่นสงสัยหลับจริงๆจากนั้นก็ได้เวลาลุยอาหมวยตัดขาปูอลาสก้าออกมาทีเดียวหกขากะจะกินฟินๆแต่อยู่ๆน้องชายก็ดันพลิกตัวไปมาอาหมวยเลยหยุดกินทันทีขอลองเช็คอีกทีว่าหลับจริงหรือมั่วเธอเอาขาปูไปวนแถวจมูกน้องชายเหมือนกำลังทดสอบระบบหายใจได้กลิ่นปูแล้วเป็นไงอยากกินหรือเปล่าน้องสุดท้ายก็ไม่ขยับหลับเหมือนเดิมอาหมวยไม่รอช้าลั่นเลยจัดทีเดียวสามขาแบบไม่กลัวติดคอแถมยังแบ่งให้น้องหมากินอีกด้วยโหใจดีจริงๆตังพ่อแม่ทันใดนั้นน้องชายก็ดันพลิกตัวอีกรอบอาหมวยเลยต้องกินแบบเงียบๆเหมือนสายลับแอบกินซีฟู้ดพอกินขาปูจนหมดเธอก็หยิบเนื้อแซลมอนซาชิมิที่อยู่ด้านล่างขึ้นมากินต่อจนหมดเกลี้ยงจานแล้วรู้ไหมอาหมวยทำไงต่อเธอทิ้งเปลือกปูอลาสก้าเอาไว้ในห้องให้น้องชายรับกรรมถ้าพ่อแม่มาเห็นก็ไม่ต้องถามว่าใครซวยหลักฐานคาหนังคาเขาซะขนาดนี้